สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง สอง กับ ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า ห้า แปด สอง สอง ห้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ห้า ห้า แปด แปด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด สี่สามหก สี่หกเจ็ด สามสี่เจ็ด สามหกเจ็ด จับคู่กับสามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก สามสี่สี่สาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ